สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม เวลา 16.00 น.ณ ที่พรรคเพื่อไทย นายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รองหัวหน้าพรรครวมถึง นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคและนายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทย ได้เดินทางมาพบนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรค และนายประเสริฐจันทรงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อหารือถึงแนวทางการจับมือตั้งรัฐบาล ใช้เวลาหารือร่วมกันประมาณ 30 นาที โดยพรรควางมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด และได้นำรั้วเหล็กมากั้นประตูทางเข้าพรรค พร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อย เพื่อป้องกันมวลชนไม่ให้มาปั่นป่วน หลังจากนั้นในเวลา 16.30 นาฬิกา แกนนำทั้งสองพรรคร่วมกันแถลงจัดตั้งรัฐบาล เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วทางพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ขัดข้องในการตั้งรัฐบาล ร่วมกับพรรคเพื่อไทย โดยเงื่อนไข 3 ข้อ คือ 1. พรรคเพื่อไทยไม่แตะต้องมาตรา 112 2. ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย 3. การตั้งรัฐบาลต้องไม่มีพรรคก้าวไกล ซึ่งพรรคเพื่อไทยเห็นพ้องต้องกัน เป็นไปในแนวทางเดียวกัน และเพื่อการเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศไปทางเดียวกันพรรคให้คำยืนยันว่า ถ้ายังไม่เชิญพรรคอื่นๆมาหารือ ก็ให้ถือว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยมี 212 เสียง คือพรรคเพื่อไทย 141 เสียง และพรรคภูมิใจไทย 71 เสียง และได้รับการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยว่าการตั้งรัฐบาลมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว แน่นอนเป็นที่แน่นอนจะร่วมมือกัน หาเสียงสนับสนุนจากสสและสมาชิกวุฒิสภาเพิ่ม เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งในรัฐสภา ส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี จะยึดตามแนวทางของพรรคเพื่อไทย ที่เสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ